1รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พี่ครับกระเป๋าตังค์ครับ ขอบคุณครับ 2ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ 3กตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ
4มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา 5รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา
เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8 รักษาวินัยกฎหมายไทย
9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้
11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใสคิดอะไรให้ส่วนรวม